ปริคุณมงคลวุฒิ โอม เลขที่ 1
ผมนายวรภพวิทยาธีราพรเลขที่2ครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูริทัศน์ อำทองสุขเลขที่3 ม.5/7ครับ วันนี้จะมากระโดดตบ15ทีครับ
ผมณรงค์ชาญ เจนฤทธิประเสริฐ เลขที่ 4 ม.5/7 วันนี้ผมจะมาออกกำลังกายท่ากระโดดตบ 15 ทีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
สวัสดีครับ ณัฐกมล พิมพิทยากุล เลขที่ 5 ครับ ม.5/7 ครับ วันนี้จะมาวิดพื้น 15 ทีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15
ชื่อ นายประพล องค์เจริญวุฒิ ชื่อเล่นชื่อเจอราร์ด เลขที่ 6 ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
สวัสดีครับผมนายวชิตต้องกิจถาวรม.7ที่7ครับผมวันนี้จะมาทำท่า hip raise ครับ
ผมชื่อนายศรัณฐกิจรัศมีเลขที่ 8 ครับ
สวัสดีครับ ชินพงศ์สิริพัชราวงศ์เลขที่ 9 แมทธิวครับผม จะมาวิดพื้น 15 ทีครับ
สวัสดีครับ ผมนายเทิดศักดิ์ แก้วศรีจันทร์ครับ วันนี้จะมากระโดดตบครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวัฒน์วัฒน์สิริสกุลม.5/7เลขที่11ครับ
สวัสดีครับ ผมกรรชัยเลิศศรีสกุลรัตน์ชื่อเล่นชื่อเติ้ลครับ เลขที่ 12 ครับ วันนี้จะมาลุกนั่ง 15 ทีครับ
นายรวิโรจน์ จิรดิลก เลขที่ 13 เปเป้ ผู้หลัง
สวัสดีครับ ผมนายพรหมินทร์กิติวิทยากุลเลขที่14ครับ วันนี้ผมจะมากระโดดตบครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
สวัสดีครับ ผมนายกิตนะขจรวัญญานี ชื่อเล่นเมี่ยง เลขที่ 15 ชั้นม.5/7 นะครับ วันนี้ก็จะมากระโดดตบ 15 ทีครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
สวัสดีครับเฉลิมพลเลขที่16ครับ
2 3 4 5
สวัสดีครับ ผมนายปุณฤทธิ์เอฟเจริญ ชั้นม.5/7เลขที่17วันนี้ผมจะมาซิทอัพนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีภพ เล้าพรพิทยานุวัฒน์ชื่อเล่นชื่อบีครับ เลขที่18ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนรนัย วิภาศิลปิน ม.5/7 เลขที่ 19 ครับ วันนี้มาซิทอัพ 15 ทีครับ
ครับผมอภิชาติเขียนศรีม.5/7 เลขที่ 20 ครับ วันนี้จะมาสควอต15 ครั้งครับ
สวัสดีครับ ผมนายประวิทย์ศักดิ์ศรีสัมพันธ์ครับม.5/7 เลขที่ 21 ชื่อเล่นชื่อต้นปาล์มวันนี้จะมาออกกำลังกายโดยการวิดพื้น 15 ทีโชว์ครับ เริ่มเลยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
สวัสดีครับ ผมนายธนิรัตน์ พลภัทรเศรษฐ์ ชื่อเล่นโก้ เลขที่ 22 จะมาวิดพื้น 15 ทีครับ
2
รหัสทวิตวิขิตบันเทิงพงษ์เลขที่ 23 ชื่ออยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธินันท์ จิตแก้ว เลขที่ 24 ชื่อเล่นชื่อนายครับ วันนี้จะออกกำลังกายท่าเบอร์ปี้ครับ
สวัสดีครับ ผมภานุพงษ์ พุ่มฟอง เลขที่ 25 ครับ จะมาวิดพื้น 15 ทีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5
นายธีรพัฒน์แพทย์จิตกุลเลขที่ 26 ชื่อเล่นชื่อไวตี้ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
สวัสดีครับ ผมนายวีรวิทย์ เสียงหวาน เลขที่ 27 ครับ วันนี้จะมาซิทอัพ 15 ทีครับ
สุปกรณ์ มาลาวโน ชื่อเล่นชื่อคิม เลขที่ 28 ซิทอัพ 15 ที
เริ่ม
สวัสดีครับ ผมนายคณะสอนสุริยมนพจน์เลขที่ 29 ชื่อเล่นชื่อสอนครับ จะมาวิดพื้น 15 ทีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพอนันต์ ลาดใจ ชื่อเล่นชื่อมิก เลขที่ 30 ห้อง ม.5/7 ครับ
นายชัชนนท์ ชาติวงศาพันธ์ ชื่อเล่นจูเนียร์ เลขที่ 31 ครับ
ครับผม ชื่อนายนพวิทย์ ศิริวชรากุล ม.5/7 เลขที่ 32 ครับ ครับผม
ผมนายธิติพัฒน์ ถาวรพัฒนกุล เลขที่ 33 ม.5/7 ครับ
สวัสดีครับ ปราดเปรื่อง สุววิโรจน์กุล เลขที่ 34 ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Chatdanai Porncharoensub นะครับ ชื่อเล่นชื่อป้อนะครับ อยู่ห้องม.5/7 เลขที่ 35 ครับ ผมจะมาทำท่า burpee หรือว่า burpee นั่นเองนะครับ เริ่มเลยครับ
นายธีรพัฒน์ ค้านพรเจริญ ชื่อเล่นชื่อโจ้เลขที่36วันนี้จะมากระโดดเชือกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรกฎเกิดใจตรง ชั้นม.5/7 เลขที่37ชื่อเล่นชื่อฟุกครับ วันนี้จะมาวิดพื้น15ครั้งครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
สวัสดีครับ ผมนายธัญเทพ กุลพัฒน์แสงทองครับ เลขที่ 38 ครับ วันนี้ผมจะมายกดัมเบลครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีครับผมนายภัคพันธ์ ภูมินิชกุลเลขที่39ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายคุณพัชชีวนรินทร์เลขที่ 40 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติชาติ จุฑามาศ ชื่อเล่นชื่อมอส เลขที่ 41 วันนี้จะมาวิดพื้น 15 ครั้งครับ
ผมศิรวิทย์ จิรชีวี ชั้นม.5/7 เลขที่ 42 วันนี้จะมาวิดพื้น 15 ทีครับ
สวัสดีครับ ผมปองพลวันสุขเนินเลขที่ 43 ครับ รถถังครับ วิดพื้นครับ
สวัสดีครับ ผมนายภวัฒน์ วุฒิกุลชัย ชื่อเล่นชื่อกวง เลขที่ 44 ครับ
สวัสดีครับผมนายทักนายพันดีชื่อเล่นชื่อทักอยู่ม.5/7 เลขที่45ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ขอบคุณครับ